ราคาพิเศษในช่วงนี้ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดแปดขีดเลยนะเราก็เหลือตัวละร้อยบาท ครับที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ยมีอาหาร signature ของเราอยู่อย่างหนึ่งที่ดังไปทั่วประเทศเลยนะครับมาถึงขอนแก่นเนี่ยก็จะต้องกินไก่ย่างเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งดอกไม้ฟาร์มแห่งนี้นะครับที่อำเภอเขาสวนกวางแห่งนี้เป็นสถานที่เป็นฟาร์มนะฮะตั้งแต่เลี้ยงผลิตแล้วก็ส่งจำหน่ายขายอะไรเองเนี่ยนะครับครบถ้วนเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางรัตนาบุญสิทธิ์นะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มเลี้ยงไก่เขาสวนกวางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งเราเลี้ยงอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางนะคะไก่ย่างเขาสวนกวางมีมาประมาณเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะเป็นอาชีพของบรรพบุรุษสืบต่อกันมานะคะไก่ย่างเขาสวนกวางของเรารสชาติจะไม่เหมือนใครกรอบนอกนุ่มในหนังจะกรอบเนื้อของไก่ย่างก็คุณสมบัติจะคล้ายๆกับไก่บ้านแต่ก็ไม่เหนียวนะคะเป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ
และดอกไม้ฟาร์มแห่งนี้ก็ได้เตรียมตัวต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนนะครับซึ่งในช่วงเหตุการณ์ปกติเนี่ยขายเป็นแสนๆตัวเลยแต่เนื่องจากว่าประเทศเรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนอยู่บ้านนะครับก็เลยไม่มีใครออกมาเที่ยวกันมามาบริโภคไก่ย่างนะครับ
ค่ะหลังจากที่เกิดภาวะปัญหาโควิดนะคะก็ ทำให้เรากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่นะคะซึ่งตอนนี้ไม่มีสงกรานต์ไม่มีการเดินทางก็ทำให้ ไก่ของเราล้นตลาดก็เกิดความเดือดร้อนของของผู้เลี้ยงเองแล้วก็ผู้จำหน่ายเองนะคะทำให้ไก่ไก่ล้นตลาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยพาณิชย์จังหวัดนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะให้คนในจังหวัดขอนแก่นเองนะคะได้มาซื้อไก่ช่วยเกษตรกรของเรานะคะซึ่งไก่ของเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนตัวทางไปรษณีย์ไทยนะคะได้เข้ามาช่วยเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นไก่ย่างสุญญากาศส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้มาดูแลให้ความช่วยเหลือไก่ย่างเขาสวนกวางของกลุ่มผู้เลี้ยงไก่อำเภอเขาสวนกวางโดยไปรษณีย์ไทยจะนำขึ้นแพลตฟอร์มของ Thailand Postmart แล้วก็จะเปิดให้ผู้บริโภคสั่งจองนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับมีแบบ สาม ตัว ห้า ตัว แปด ตัว และ สิบ ตัว โดยจะส่งไปถึงให้กับผู้บริโภคนะที่อยู่บ้านไม่ต้องออกมานะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและติดเชื้อนะครับอยากจะให้ผู้บริโภคช่วยกันสนับสนุนนะครับกลุ่มเกษตรกรให้จองผ่าน Thailand Postmart เท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะจัดส่งตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับเพียงท่านสั่งจองแล้วทางไปรษณีย์ไทยก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ท่านว่าไก่มาถึงบ้านท่านแล้วครับขอบคุณครับ
ส่งถึงบ้านเลยครับท่านนะฮะในกล่องหนึ่งก็อาจจะใส่ท่านอาจจะสั่งสักสามตัวหรือห้าตัวอะไรนะครับนั่นแหละครับก็ได้กินแล้วครับไก่ย่างเขาสวนกวางเรามีอยู่จำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับนะฮะที่จะส่งออกไปเนี่ยที่เหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่น ตัวเองนะครับที่ทั่วประเทศนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ Thailand Postmart นะครับซึ่งครั้งนี้ก็จะต้องขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่อยู่บ้านช่วยชาติกันแล้วก็สามารถที่จะบริโภคอาหารเป็นการช่วยเหลือทางไก่ย่างเขาสวนกวางนี้ด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงครับแต่ถ้าไกลๆหน่อยฮะถ้าจังหวัดภาคใต้ก็อาจจะอีกสักวันหนึ่งนะครับซึ่งไก่นี้สามารถอยู่ได้ถึงสามวันเลยนะครับแล้วก็รับประกันทั้งคุณภาพปริมาณนะฮะและราคาก็ถูกลงนะครับทางไปรษณีย์ไทยบริษัทไปรษณีย์ไทยรับรองทุกอย่างไม่มีเสียครับเสียก็คืนได้แต่ไม่มีเสียแน่นอนนะครับเป็นระบบที่ทำถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็ยังคงความเป็น signature ของจังหวัดขอนแก่นไว้อย่างครบถ้วนนะครับก็เชิญสั่งกันได้ครับเตรียมเมนูข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างอยู่บ้านช่วยชาติได้เลยครับขอบพระคุณครับ
อยากให้ทุกท่านนะคะช่วยส่งเสริมเกษตรกรช่วยสั่งไก่ย่างของเรานะคะไปชิมไปทานลองดูนะคะมั่นใจว่ารสชาติไม่แพ้ใครแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ชิมไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะนอกจากคุณสั่งไก่ย่างเราแล้วคุณยังได้บุญได้ช่วยหลายๆคนหลายๆชีวิตค่ะขอบคุณมากค่ะ